เนี่ยสวยลูกสาวสอนเพชรขึ้นมาดูเส้นอ่าดูจุดปล่อยครับดูจุดปล่อย
ดูจุดปล่อยนะครับจุดปล่อย
ลูกสาวสอนเพชรขึ้นมาอีกน้อย
ลูกสาวสอนเพชรขึ้นมาอีกห่างกันอยู่สองวาครับ
ดูจุดปล่อย ดูจุดปล่อย
หมอเพชรกีฬานิ่งไว้ ลูกสาวสอนเพชรขึ้นมาอีก ลูกสาวสอนเพชรขึ้นมา หมอกีฬานิ่งไว้ครับสวยงามลูกสาวสอนเพชรขึ้นมาอีก ท้ายส่งขึ้นมาอีกสองใบ ลูกสาวสอนเพชรขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนิ่ง
จะเก้าบาท
แปดบาทครับผมว่า
จะเก้าบาทก็ไม่ได้กันเยอะ
เล่นเรือแล้วอันนั้นกัน ตอนแรกมันจะให้ปล่อยแต่นู่นอะเห็นบอกลุง ตาต้นไผ่บอกขึ้นมาขึ้นมาอีก